หมู่สิบแปดสีชมพูค่ะ รายงานตัวแล้วค่ะ ได้ที่หนึ่งแล้วค่ะ มาทีมแรกเลยค่ะ
อ่าหมู่นั้นไม่เอาใช่ไหมครับมัน
แดนเซอร์เขาก็มีหน่อยค่ะแม่ ไม่หกคนป่ะ
หมู่หก หมู่สิบหกอ่าบ้านพระคือหมู่สิบหกบ้านท่าพระไทยมาแล้ว
อ่ะเข้าเป็นแถวนะคะ เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นแถวเรียงกันไปนะคะ ตอนนี้สื่อมวลชนเราเยอะมากเลยนะคะแม่
สิบเก้า
หมู่สิบเก้าค่ะบ้านผือ
บ้านผือครับบ้านผือ
เอาเอลเอลเด้ง
เอาสวดๆให้บ้านผือเนี่ยมีจะโคตรประเดี๋ยว
บ้านผือ ค่ะ แอลมาก่อนเลยค่ะแอ
ว่าอยู่ฟังคุณกันไหม
ล
C C C
อาหมูหมูเทศบาลพระลับยุใสนอนะครับตอน
C C C C
บ้านเทศบาลค่ะ
นี้ยัง
บ้านเทศบาลฝั่งนี้นะคะ
C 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 C
เพิ่นมาตะพานางครับเพิ่นบ่แม่นพายืน
C
ค่ะ เชิญนะคะ
C C C C
ค่ะ หมู่พระลับค่ะ หมู่เทศบาลพระลับนะคะ ฝั่ง นี้นะคะ
C C C C.
ทีมเรือนะคะ ทีมเรือสองทีมนะคะ อยู่ที่จุดร่องหนึ่งกับร่องสองนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงทีมเรือสองเรือนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ
ครับเรียนเชิญนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพระลับนะครับ เรียนเชิญที่ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับพนักงานเทศบาลตำบลพระลับนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับท่านประจวบรักแพทย์แล้วก็รักษาราชการแทนปลัดจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านก็จะเดินทางมาถึง นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ท่านประธานเรามาถึงแล้วนะคะ เราต้องเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมในการต้อนรับนะคะ เต้นล่อค่ะแม่ ท่านประธาน <laughs> โอ้ เปิดเพลงดังๆหน่อยค่ะ แม่บอกว่าดนตรีบ่เล่าใจ สาวแหล่เนี่ยค่ะ สาวแหล่เนี่ยค่ะ
แหล่แหล่อยุ่ใสเนี่ยแหล่จากใส
ค่ะ เพิ่มเสียงหน่อยนะคะ
อ่าฝั่งนั้นใช่เทศบาลไหมฮะ ตรงนั้นใช่เทศบาลตำบลพระลับไหมครับถ้าใช่มาเลยครับมาด้านด้านนี้ครับ
ค่ะเชิญนะคะเชิญเข้าแถวเลยนะคะ
ด้านหน้าเวทีครับ เพิ่นบ่ได้ยินครับ อ่าคู่สนครับคู่สน มาครับเชิญครับพี่โอพี่ลีครับเชิญด้านหน้าด้วยครับ ทุกท่านเลยนะครับ
เชิญกองเชียร์นะคะ กองเชียร์ทุกหมู่เลยนะคะ มาด้านหน้านะคะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลพระลับนะคะ เชิญเข้าแถวด้านหน้านะคะ ค่ะก็ขอยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับหัวหน้าสุพลชัยศรีนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานมาตรฐานบริหารงานบุคคลจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้มาร่วมงานในพิธีแข่งขันเรือพายเราค่ะ
ท่านก็เป็นตัวแทนของท่านท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มาร่วมงานนะครับ
ค่ะ ก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะคะ ชาวเทศบาลตำบลพลับก็ขอต้อนรับด้วยใจจริงค่ะ บึดจับบึดจับบึดจับบึด
ครับ เอาฮะ
บึดจับบึดเอวเอวเอว
ฮะฮะ
โอ๊ย
มาแล้วครับ ตอนนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้กรรมการมองอยู่นะคะมองอยู่นะคะ แอลผู้ใดดีเอลเอล
ครับขณะนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้วครับ
เต้นโชว์เลยค่ะเต้น
เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทุกท่าน จะให้ท่านประธานได้นั่งพักอริยบทสักห้านาทีก่อนนะครับก่อนที่จะเชิญท่านขึ้น บนเวที นะครับปีนี้คึกคืนนะครับ ครับท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านประจวบรักแพทย์นายอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับรักษาราชการแทนปลัดจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้
ค่ะ ค่ะก็ขอ ค่ะขอชาวตำบลพระลับนะคะ ยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะคะ วันนี้ท่านประธานเราได้รับเกียรติจากนายอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะนายประจวบรักแพทย์นะคะ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันเรือพายเทศบาลตำบลพระลับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ครับตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลพระลับนะครับท่านพงศ์ธรพิสารพิทักษ์กุลท่านได้ ผูกผ้าขาวม้าให้กับท่านประธานนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการต้อนรับนะคะน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากชาวตำบลพระลับทุกทุกท่านนะคะ ให้การต้อนรับกับท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะท่านนายประจวบรักแพทย์นะคะ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันเรือ พายของเราปีนี้ค่ะ
รวมถึงท่าน สุพจน์ชัยศรีนะครับ ท่านผู้บริการกลุ่มงาน จากท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านได้มารับตำแหน่งใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ถึงเดือนค่ะพี่หมูคะ
ครับเพิ่นก็เป็นคนบ้านเฮานี่แหละครับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
หนองแสงของน้อยเฮา
บ้านน้องแสงคงน้อยนะคะ
ครับ
หัวหน้าเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนในพื้นที่ตำบลพลับของพวกเรานะคะ ที่จะดูแลงานบริหารงานบุคคลของพวกเราในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ทีมเรือครับทีม
ค่ะให้พายกลับขึ้นไปก่อนนะคะปีนี้เราไม่ได้ทำเหมือนทุกปีนะคะ เราไปที่จุดสตาร์ทก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็พายแข่งกันมาป่ะค่ะ
ที่พายอยู่ทีมไหนฮะที่พายอยู่ทีมไหนครับ เทพสำราญไหมฮะหรือเท้าคำไหล
เทพสำราญค่ะ
เทพสำราญนะครับโอ้ของพ่อเด็ดครับพ่อเสด็จนาเมืองจันทร์
ค่ะ ไปที่จุดสตาร์ทเลยนะคะ
ขวามือครับขวามือครับท่านปลัดนิราชศรีหพันธ์
หมูไหมคะ มีแววแล้วมีแววแล้ว มีความพร้อมเพรียง เป็นแต่ได้ที่หนึ่งค่ะเนาะเป็นบอหมูหมูสิบ
ยังเหลือท่านผอ.กองการศึกษานะครับ
หมูสิบหก
บ่ไปเต้นเป็นหมู่ท่านปลัดบ่เหมือนขึ้นคือเอาอยู่ล่ะ
ท่านประหลัดเราก็ร่วมสนุกด้วยนะคะ
แมนครับ
ค่ะเชิญพนักงานด้วยนะคะ ก่อนที่เข้าสู่พิธีเปิดนะคะ ค่ะ ก่อนรอเรือเข้า
เหลือเท้าคำไหลนะครับเท้าคำไหล
เทียบท่านะคะ เท้าคำไหลรีบลงไปนะคะ เดี๋ยวปรับแพ้นะคะ
ไปรอที่จุดสตาร์ทนะครับท่านประธานเปิดปุ๊บ นะครับ ถ้าไม่ไปก็แพ้บายได้นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก นะครับ ทีมรักษาความปลอดภัยทางน้ำนะครับจาก กรมเจ้าท่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ปีนี้เราได้แล้วกรมเจ้าท่า
มาพร้อมเรือท้องแบนแล้วก็สกูตเตอร์นะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้การสนับสนุนเตียนเรือนะคะ จากกรมเจ้าท่านะคะ ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยทางน้ำนะคะ
ยังไม่พอครับทางบกเราก็มีนะครับ
ทางบกก็มีอีกนะคะ จากไหนคะ
จากตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นครับ
จากตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับแล้วก็ทีมงานนะครับจาก ตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
กองเมือง ขอนแก่นนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ปีนี้นะคะ เราทุกส่วนทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันนะคะ safety อย่างสุดยอดเลยค่ะ รักษาความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกนะคะ แล้วก็ช่วยกันตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ
ทีมเรือครับเท้าคำไหลครับ
เอาคำไหลสองนะคะ
เท้าคำไหลสองอยู่ไหมครับ
ไปฮอดไปค่ะ ยกมือค่ะแล้วยกมือแล้วยกมือแล้ว
เท้าคำไหลสองนะครับด่วนเลยครับด่วนเลยครับ
ด่วนเลยค่ะพายไปจุดสตาร์ทค่ะ
ลงเรือด่วนเลยนะครับ ท่านประธานก็จะรอชมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ท่านประธานจะรอชม
พายไปอย่างด่วนแล้วก็พายกลับมาอีกใช่ไหมคะ เขาสิบเมื่อยป่ะคะ
บ่เป็นหยังครับ ซ้อมชูมือเด้เนี่ย
ค่ะซ้อมทุกวันนะคะ
ซ้อมทุกวันครับ ครับลงเรือให้เร็วกว่านี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ หรือว่าเทศบาลตำบลพระลับนครนะคะ ได้จัดการโครงการแข่งขันเรือพายเป็นประจำทุกๆปี แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการขึ้นทุกๆปีด้วยเช่นกันค่ะ
ครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลพระลับคอยประกบอยู่ด้านข้าง
ค่ะ
พร้อมๆกับทีมงานกรมเจ้าท่าขอนแก่นนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มองไปเห็น กู้ชีพนะคะ กู้ชีพของสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลพระลับนะคะ ที่คอยให้บริการนะคะ
ทีมเรือครับทีมเรือท้าคำไหลสองครับลงแล้วครับลงไล่แล้วครับ
ลงเลยค่ะมัสซิบชนะก่อน
บอบอเพิ่นยานเปียกครับเพิ่นยานเปียกครับเพิ่นโยโย่อยู่นั่น
ค่ะ เราก็พูดให้ตื่นเต้นนะคะ มันจะได้สนุกสนานนะคะ
อ่า ลงแล้วครับลงแล้วครับ
เมื่อยไปแม่ เมื่อยไป เมื่อยบ่ได้เด้บ่ได้รางวัลเนี่ยค่ะ อันนี้คือเพิ่งเริ่มต้นนะคะ
ครับเรือทุกลำนะครับเรือทุกลำ
อ่า โอ้ยมือนี่สู้ค่ะ มือนี่แม่ว่าสู้มากมันมือเลย
ครับยืนอยู่ตรงนี้แหละครับไม่ต้องไปใส่ครับ
ยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้ค่ะ ท่านประธาน
เอาเสือแสดๆไปใส่แล้วเนาะนั่นเพิ่นบ่เอารางวัลแล้วเราเพิ่นบ่ได้ประกวดแล้ว
ท่านประธานมองอยู่นะคะท่านประธานมองอยู่นะคะ ได้ค่ะแม่ได้
ท้าวคำไหลสองกำลังจะลงเรือแล้ว ท้าวคำไหลสองกำลังจะลงเรือแล้ว
ค่ะวันนี้เราได้ทราบข่าวว่ามีคู่ วี ไอ พี ด้วยใช่ไหมคะ ก่อนที่เปิด
อันนั้นซ้อมก่อนใช่ไหมครับท่านอ๋อเพิ่นซ้อม
ค่ะคู่ วี ไอ พี นะคะ จากทีมเทศบาลตำบลพระลับนะคะ พบกับทีมฝ่ายปกครองตำบลพระลับนะคะ วันนี้
กรรมการจุดสตาร์ทพร้อมใช่ไหมครับ
ค่ะ
กรรมการจุดสตาร์ทพร้อมใช่ไหมครับ จุดสตาร์ทพร้อมนะครับ นักพากย์ก็จะพร้อมนะครับ ไม่เป็นไรครับทางนั้นเขาวอร์มนะครับเทพสำราญวอร์มก่อน ท้าวคำไหลสองกำลังจะลงเรือครับกำลังจะลงเรือ
ขาวคำไหลมาในชุด ขาวน้ำเงินนะคะ ปีนี้ว่าจะมาเอาแชมป์ให้ได้เลยค่ะ
บ้านน้องแมวแม่นป่ะเนี่ยโอ้ยสวาเนี่ย
แม่นค่ะ บ้านพระคือค่ะ หมู่สามค่ะ
กำลังจะเอาเรือออกแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ปีที่แล้วเพิ่นได้รองแชมป์ค่ะ ปีนี้เพิ่นบอกว่าจะมาเอาแชมป์ให้ได้เลยค่ะ
กรรมการตัดสินนะครับพร้อมทุกจุด จุดสตาร์ทพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วแจ้งด้วย ครับก็ขอความ อนุเคราะห์ทุกๆท่านนะครับ สำหรับกองเชียร์นะครับปิดเสียงของท่านก่อนนะครับ เทพสำราญไปรอที่จุดสตาร์ทเลยนะครับเทพสำราญ ท้าวคำไหลไปแล้วนะครับท้าวคำไหลจะไปรอที่จุดสตาร์ทแล้ว เทพสำราญกลับมาอย่างน้อครับน้ำมันเมิดดีครับ โอ้น้ำมันเมิดเพิ่นมาเติมน้ำมันก่อน
ค่ะให้ไปจุดสตาร์ทนะคะ แล้วถือว่าพร้อมกันจักเทีย ปะลูกไผ่แม่งไม่แอลดีฮะลูก
เทพสำราญว่ายังไงครับเทพสำราญจะแข่งไหมครับ ท่านประธานรอชมท่านอยู่นะครับรบกวนท่านไปจุดสตาร์ทเลยครับ
เหมือนกับจะเปลี่ยนตัว
โอ้ยพี่น้องครับ ผมกับเบิร์ดข้ามมาแล้ว
เมื่อกี้เป็น
เฮ็ดเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดครับ
เมื่อกี้เป็นตัวสำรอง ทีนี้จะเอาตัวจริงลงนะคะ
ครับเอาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดครับว่าจะเลือกไปจอดครับ
ค่ะเปลี่ยนตัว ค่ะ ขอให้เรือไปจอดที่จุดสตาร์ทของทีมนะคะ ค่ะ
โอ้ยขับลงเรือเลยแล้วคนนั้นจ้าก่อนนะครับ เพิ่นถาเบิ้งครับเพิ่นถาเบิ้ง เอาไม่เป็นไรครับไม่แข่งไม่เป็นไรครับ ครับ โอเคครับ พี่เลี้ยงครับ ครับรบกวนนะครับเครื่องเสียงจากกองเชียร์ฝั่งนั้นนะครับปิดเสียงของท่านก่อนนะครับ ครับอปพลครับรบกวนแจ้งทางเครื่องเสียงด้วยนะครับ ครับอปพลครับรบกวนแจ้งทางเครื่องเสียงจุดนั้นให้เลยครับ
ค่ะพนักงานเทศบาลนะคะยืนด้านหน้านะคะ ค่ะทั้งหมดเลยนะคะเข้าแถวด้านหน้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับ ก็ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับ เรียนเชิญพนักงานเทศบาลนะครับด้านหน้า นะครับ
เรียนท่านประจวบรักแพทย์นายอำเภอเมืองขอนแก่น รักษาราชการแทนปลัดจังหวัดขอนแก่นท่านสุพจน์ชัยศรีนะครับแทนของ ท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่นนะครับท่าน กับผมนายพงศ์ธรพิสารพิทักษ์กุลนายกเทศมนตรีตำบลพระลับ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือพายตำบลพระลับปลอดเหล้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ เทศบาลตำบลพระลับได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อการส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นชุมชน จึงจัดให้มีการแข่งขันเรือพายประเพณีของตำบลพระลับขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ได้เข้าร่วมงานมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น สอง เพื่อเป็นแบบอย่างในการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามเชิดชูความโดดเด่นทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป สาม เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมทุกขั้นตอนในกิจกรรมและประเพณีวัฒนธรรมมีความภาคภูมิใจในมรดกวัฒนธรรมของตนเอง สี่ เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในเขตเทศบาลตำบลพระลับ การจัดงานครั้งนี้เทศบาลตำบลพระลับได้รับอนุญาตจากท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีให้สลักชื่อท่านบนถ้วยรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันเรือพายตำบลพระลับทั้งสองประเภทพร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมในช่วงเช้าตรู่ได้แก่กิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องชาวตำบลพระลับทุกคน และในวันนี้มีทีมเรือที่เข้าแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ ทีมแบ่งเป็นประเภทประเภทประเพณีชาย จำนวน สิบสาม ทีมประเภทประเพณีหญิงจำนวน เจ็ด ทีม เงินรางวัล ห้าหมื่นสองพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศจากท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เทศบาลตำบลพระลับได้คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมแข่งขันเรือพายทุกทีมโดยได้จัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทางน้ำคอยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยตลอดระยะเวลาของการแข่งขันรวมถึงได้ประสานกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อปรในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในงานเพื่อยกระดับ การจัดงานเป็นงานประเพณีท้องถิ่นปลอดเหล้าปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ให้สมเกียรติถ้วยรางวัลจากท่านองคมนตรีและเป็นเกียรติประวัติและศักดิ์ศรีแก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลพระลับสืบไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ให้โอวาทแก่เข้าผู้ร่วมแข่งขันและกล่าวเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือพายตำบลพระลับปลอดเหล้าประจำปีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านพงษ์ธร พิสารพิทักษ์กุล นายกเทศมนตรีตำบลพระลับที่ได้กรุณากล่าวรายงาน เรียนท่านสุพจน์ชัยศรีผู้แทนท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานเรียนท่านประธานสภาเทศบาลตำบลพระลับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพระลับ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านของ ตำบลพระลับทุกท่าน รวมทั้งพนักงานเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วม ในงานประเพณีแข่งขันเรือพายของตำบลพระลับในปีนี้ ก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวตำบลพระลับทุกท่าน ที่ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีที่ท่านได้กรุณามอบถ้วยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเรือพายทั้งสองประเภท ให้ปรากฏและเป็นเกียรติประวัติเป็นศักดิ์ศรี ให้กับพี่น้องประชาชนชาว ตำบลพระลับ ซึ่งในปีที่แล้วท่านก็มีความกรุณา มอบถ้วยรางวัลให้ก็ถือว่าเป็นเกียรติของพี่น้องชาวตำบลพระลับนะครับ ซึ่ง ต้องขอชื่นชมพี่น้อง นะครับชาวตำบลพระลับรวมทั้งเทศบาลผู้นำชุมชนทุกระดับนะครับที่ได้ ให้ความสำคัญแล้วก็มีการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นเป็นอย่างดี ส่งเสริมให้มีการแข่งขันกีฬาทางน้ำหรือการแข่งขัน เรือพายนะครับซึ่งเป็นการ สนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเข้ามา มีส่วนร่วมในกิจกรรมสำคัญของท้องถิ่น และที่ที่สำคัญก็คือเมื่อท่านองคมนตรีได้กรุณามอบถ้วยรางวัลแล้ว สิ่งที่พี่น้องชาวพระลับและนักแข่งเรือก็จะต้องทำต่อไปก็คือ ทำถ้วยนี้ให้ มีเกียรติ และก็สมศักดิ์ศรียิ่งขึ้นโดย งานของเรานั้นก็จะต้องปลอดจากอบายมุขเป็นงาน บุญแข่งเรือที่ปลอดเหล้า นะครับเพื่อสร้างเสริมวัฒนธรรมอันดีแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับ ชาวตำบลพระลับและอำเภอเมืองขอนแก่นแล้วก็จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับซึ่งสุดท้ายนี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึง พระบารมีของพระศรีสัตนาคณหุตหรือหลวงพ่อพระลับที่พวกเราเคารพนับถือได้โปรดคุ้มครองทุกท่านให้ประสบแต่ความสุขความเจริญและให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว พวกเราทั้งหมดทั้งมวลมาร่วมใจกันเปิดโครงการประเพณีแข่งขันเรือพายตำบลพระลับปลอดเหล้า ประจำปี สองพัน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะท่านประจวบรักแพทย์นะคะได้กล่าวเปิดงานโครงการแข่งขันเรือพายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
กับไปท่านประธานนะครับได้ลั่นของชัยนะครับเรียนเชิญเชิญท่านนายกด้านบนด้วยครับผมท่านปลัดท่าน รองนายกท่านคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการนะครับบนเวทีด้วยครับ ลั่นคนละสาม รอบครับ กับเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง
ไอโย ไอโย
เรียนเชิญท่านถ่ายรูปก่อนนะครับ แล้วก็พี่น้องที่กองเชียร์นะครับหันหน้าไปฝั่งด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเรามีโดรนถ่ายภาพนะครับ หันหน้าไปทางฝั่งลำห้วยพระคือนะครับหันหน้าไปทางฝั่งห้วยพระคือ
โบกมือด้วยนะคะโบกมือให้กับโดรนเราด้วยนะคะ
โบกมือให้กับโดรนด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะในปีนี้นะคะ ค่ะ แห่งความยิ่งใหญ่ชัยโย
เอาละครับทีมเรือ เข้าจุดสตาร์ทแล้ว เตรียมเชียร์ไปพร้อมๆกัน
ค่ะขอเสียงกองเชียร์หน่อยค่ะ กองเชียร์เราหนาแน่นมากเลยนะคะวันนี้
เรียนเชิญท่านประธานวงวัดนะครับนักพากย์กิติมศักดิ์ครับ
เอาละครับรายการที่หนึ่งก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าไปยังจุดสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผู้ใดเจอผู้ใดหรอ
โอเค ครับขณะนี้นะครับท่านประธานนะครับ และก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับกำลังจะลงไป ไหว้สักการะแม่ย่านางนะครับหรือว่าโขนเรือ ที่จุดถ่ายภาพนะ